สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันข่าวชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดยันยานกดเยอะๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเรื่องอะไรเรื่องหนึ่งซึ่งถนนทุกสายมุ่งมาที่อียานอะไรก็อียานอะไรก็อียานอะไรก็ยานว่างั้นนะคะทุกอย่างเป็นฝีมืออียานทั้งนั้น พยายามยัดเยียดกันเหลือเกินแต่ดิฉันมีหลักฐานว่าดิฉันไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เดี๋ยวไปฟังกันค่ะ
เจ๊ส้มน่าจะมาไวกว่านี้นะ จริงๆแล้วเนี่ยน่าจะมาไวกว่านี้ นะครับ นะ จะมาช้าไปโหเจ๊ น่าจะมาไวกว่านี้นะ เจ๊มาช้าไปนะครับนะ ผม บอกตรงนี้เลยว่าเจ๊มาช้าไป ถ้าเจ๊มาไวกว่านี้คงจะดีเนาะ ผมบอกตรงนี้เลยนะสิครับนะ ว่า เหตุการณ์ที่ไม่เกิดขึ้นในตอนนี้นะครับ ทุกอย่างที่มันเป็นอย่างเงี้ย นะครับมันมาจาก หลานคนเดียวนะครับเรื่องทุกเรื่องเรื่องทุกอย่างที่มันเป็นอย่างเงี้ยเป็นเพราะหลานคนเดียวนะ หลานเป็นคนที่ทำเรื่องทุกอย่างให้มันเกิดขึ้น ทำให้เรื่องทุกอย่างมัน เลวร้ายลงนะครับ แต่ตอนนี้ไอ้พี่ครับนะซึ่งผมก็บอกเลยว่าอย่าไปยุ่งกับเขา ผมคนนึงครับไม่ไปยุ่งกับเจ๊ส้มหรอกเพราะว่า ถ้าเราไปยุ่งกับเจ๊ส้มมันจะเป็นการที่เราเนี่ยไปยุ่งเหยิงกับพยานซึ่งเราก็มองเกมออกอยู่แล้ว แต่เราก็เพียงให้กำลังใจเจ๊ส้มอยู่ตรงเนี้ย ทำคลิปทำอะไรวันนั้นเจ๊ส้มก็มาในช่องผม ผมก็ให้กำลังใจเจ๊ส้มนะ เจ๊ส้มสู้ๆนะ เราก็อยู่ตรงนี้เราก็รู้ครับเรารู้ว่าอะไรเป็นอะไรไม่ใช่เราไม่รู้เรารู้ว่าอะไรเป็นอะไรอะไรถูกอะไรผิดอะไรควรอะไรไม่ควรเราทราบ เรารู้ นะครับเพราะฉะนั้นนะครับฝากถึงไอ้สามช่องที่อยู่ต่างแดนด้วย ที่พยายามลุมกินโต๊ะเจ๊ส้มเนี่ยอยานะ ถ้าวันใดวันหนึ่งเจ๊ส้มนะครับงัดไม้เด็ดขึ้นมานี่นะ ซวยเลยนะครับ
ค่ะตามที่ไอ้ขาหมูพูดถึงเจ๊ส้มก็คือส้มโอนั่นแหละค่ะวันนี้ส้มโอขึ้นไลฟ์แล้วก็ขายของขายไปฟาดไปที่ที่ฉันพูดไปในเกร็ดข่าวนั่นแหละค่ะว่า เรียกร้องให้คนมาซื้อของถ้าเหมาหมดแล้วเดี๋ยวจะแฉนู่นแฉนี่ที่ฉันก็ติงไปว่ามันเป็นเรื่องที่ควรทำแล้วหรือเรื่องแบบนี้นะคะ ในตอนที่ขณะฟาดเนี่ยก็มีช่องต่างประเทศพูดถึงช่องต่างประเทศอยู่ด้วยที่เคยซื้อข้าวซื้อของให้เขา ไอ้ขาหมูก็ทันทีเลยนะคะเรื่องทั้งหมดนี้เป็นเพราะอีหลันเป็นคนอีหลันทำให้เรื่องมันเลวร้ายมากขึ้นผมบอกแล้วว่าอย่าไปยุ่งกับเจ๊ส้มเพราะว่าถ้าไปยุ่งมากเกินไปเนี่ยมันจะเป็นการยุ่งเหยิงพยานจูบปากกับไอ้ไหลแป๊บเดียวเองนะได้สันดานไอ้ไหลมาเลยนะคะยุ่งเหยิงพยานมันจะไปยุ่งเหยิงพยานได้ไงคดีมันจบแล้วค่ะมันไม่มีการสืบพยานอะไรก็ได้มันเรียบร้อยไปแล้วค่ะ ตอนนี้มันเป็น ชั้นอุทธรณ์ที่จะต้องเขียนอย่างเดียวเพราะฉะนั้นพยานสองฝั่งจะมาจูบปากกันจะอะไรกันไม่มีปัญหา ไอ้นี่มาอ้างว่าผมก็แค่สนับสนุนฉันก็ไม่ได้เคยได้ขัดขวางอะไรเรื่องส้มนะคะ ไม่เคยได้ขัดขวางอะไรใครก็ยังแล้วแต่ขอให้ไปให้ได้ตลอดรอดฝั่งก็แล้วกันขอให้ทำให้ไปตลอดรอดฝั่งฉันก็พูดฉันแค่นี้แต่ไอ้นี่พยายามจะโยงว่าช่องต่างประเทศทั้ง3ช่อง จริงๆแล้วส้มได้พูดถึงช่องต่างประเทศ3ช่องจริงหรือไม่เดี๋ยวเราไปฟังกันตรงนี้ค่ะ
แล้วถามนะคะ พี่ประเทศนอกสองท่าน หนูพยายามจะไม่พูดนะ พี่หัว พี่ผมหน้าแมวนั่นก็โอเค ยอมรับว่าใจดี แต่พี่คิดนะ ว่าหนูขายของ แล้วอีหัวเถิกนั่นน่ะกูว่าเล่าเลยนะ กูจำได้ มันซื้อแค่ผ้าคาม ตัดชุดให้กูแค่นี้จบ
ชัดไหมคะส้มพูดชัดเจนช่องพี่ต่างประเทศ2ช่องเขาพูดแค่2ช่องแต่ไอ้ขาหมูไปเคลมว่าส้มฟาดถึง3ช่องนะคะ2ช่องที่พูดคนหนึ่งผมหน้าม้าเราน่าจะรู้ว่าคือหนูนาเยอรมันอีกคนหนึ่งพี่หัวถึกหัวถึกนี่น่าจะเป็นคุณหวานใจกรรมกรคุณตุ้มหวานใจกรรมกร เขาพูดถึง2ช่องนี้ยอมรับว่าจริงเขาเคยได้ของได้อะไรกันซึ่งดิฉันไม่เคยได้ไปติดต่อไปซื้ออะไรให้ส้มมีบางครั้งครั้งสองครั้งที่ส้มเคยเข้ามาในไลฟ์บ้างก็แค่ทักทายสวัสดีแค่นั้นเองดิฉันไม่ใช่เป็นคนที่นิยมจะซื้อของไปให้ใครอะไรยังไงแล้วก็ไม่ยุ่งเรื่องอย่างนี้อยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นไอ้ขาหมูเนี่ยเห็นไหมคะ คนพวกนี้ทำงานด้วยการบิดเบือนทั้งนั้นค่ะ เอาเรื่องส้มฟาดเอามาพอพูดถึงช่องต่างประเทศปุ๊บต้องอีหลันทันทีเรื่องทั้งหมดนี้เป็นเพราะดิฉันเพราะอีหลันเรื่องทั้งหมดนี้ ถ้ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้นมันเป็นเพราะใครคุณดูกันดีๆมันเป็นเพราะใคร ใครเป็นคนลากเรื่องส้มเข้ามาเป็นมือที่สามฝั่งไหน จากนั้นก็มีการสนับสนุนส้มให้ทำมาหากินเป็นเรื่องดีจากนั้นก็มีการ พอส้มยิ่งสาวไส้คนฝั่งสาวิตรี ก็จะมีคนเหมาของซื้อของก็กลายเป็นยิ่งแฉสนุกก็ยิ่งขายได้ใครเป็นคนก่อวอร์ดเรื่องพวกนี้ ดูกันดีๆค่ะแล้วก็จะพยายามจะป้าย พอพูดอย่างนี้เดี๋ยวถ้าส้มมาดูส้มก็จะคิดว่าดิฉันเป็นตัวการ อย่างนู้นอย่างนี้ดิฉันถึงบอกว่าใครจะพูดอะไรว่ามาแต่ไปดูต้นตอให้ดีๆไปสดับรับฟังด้วยตัวเองอย่าไปฟังคนอื่นเขาพูดดิฉันถึงต้องไปค้นเข้าไปหาเข้าไปฟังด้วยตัวเองหลายๆรอบฟังให้เข้าใจสดับให้เข้าใจ นี่เป็นการทำงานของดิฉันค่ะไม่ใช่ใครมาเล่าเรื่องอะไรแล้วจะต้องเอาเรื่องนั้น ออกไปพูดทันทีเหมือนกับอีคนที่มาส่งบัญชี ไอ้พวยให้เนี่ย ส่งแล้วมีอยู่นิดนึงแล้วบอกว่าเงินเข้าเป็น10 ล้านเงินเข้าเยอะแยะพอถามหาหลักฐานไม่มีค่ะหายหัวไป แต่อยากจะให้ดิฉันไปพูดปล่อยไก่ไปพูดใส่ร้ายไอ้พวย มันไม่ได้ค่ะดิฉันเป็นคนต้องดูหลักฐานไหนบอกว่ามีการถอนก่อนหน้านั้นเยอะแยะเอาหลักฐานมาดู ถ้าเห็นหลักฐานแล้วถึงจะพูดได้ อันนี้ก็เช่นกันเห็นไหมคะดิฉันเอาหลักฐานมาแล้วว่าส้มพูดถึงช่องต่างประเทศแค่2ช่องเป็นช่องของหนูนาเยอรมันกับคุณหวานใจกรรมกรไม่ได้เกี่ยวอะไรกับช่องยันยันเข่าหรือช่อง bulan banrsie เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่ามั่วค่ะ อย่าพยายามเสี้ยมด้วยวิธีชั้นต่ำแบบนี้ไอ้ขาหมู